สวัสดีครับผม วันนี้วันอาทิตย์ เอามาที่ตลาดนัดอำเภอจอมพระ มาถึงที่เราก็ซื้อตั๋วกันก่อน ซื้อตั๋วแล้วก็ได้ล็อก จัดเตรียมเลยครับผม เตรียมความร้อนก่อนอันดับแรก
ให้มันร่ม
ๆ แดดเปรี้ยงเลยครับ ขึ้นโครง จัดเสื้อผ้า ล็อกอื่นเขาก็ทำครับผมครับ มาถึงก่อนนะก็ต้องตั้งกันเลยครับ ล็อกใครล็อกมันเลยครับ ที่นี่ล็อกละ 100 บาท มาถึงเราก็จัดแจงเลย แขวนกันเลยครับ ทำทุกวัน ทำเหมือนปกติ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำจนชิน ทำจนชา มันคืองานของเราครับ ชีวิตประจำวันวิถีฮิปปี้สุรินทร์ อยู่บ้านนอกเมืองครับ วันหยุดเด็กๆ จะมาด้วย สนุกกับงานครับ